ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ ก็วันที่ 21 เนาะค่ะ มกราคม 2566 เนาะค่ะ ก็เป็นเช้าเนาะค่ะ อากาศเย็นๆ เนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ แอดก็มีแนวทางเนาะค่ะ เลขวิ่งเงินแสนเนาะค่ะ ของคุณแม่น้ำเดือนเนาะค่ะ ได้ส่งมาแบบด่วนๆ เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ได้ส่งมาให้เอามาฝากต้อนพี่น้อง FC เนาะค่ะ ของงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็มีเลขวิ่งเงินแสนเนาะค่ะ ล่างอย่างเดียวเนาะค่ะ แล้วก็มีสูตร 2 อีกเนาะค่ะพี่น้อง เลขวิ่งล่างเนาะค่ะ แล้วก็มีดับคู่ล่างเนาะค่ะ ที่แม่น้ำเดือนได้ให้เอามาฝากต้อนพี่น้อง FC ได้ไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พิจารณาเบิ่งวิเคราะห์เบิ่งเนาะค่ะ มักกะจัด ขัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ ที่แม่น้ำเดือนได้ฝากมาให้พี่น้อง FC ได้รับชมรับฟังและเอาไปวิเคราะห์เนาะค่ะ ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางของคุณแม่น้ำเดือนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ กดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆ ดีๆ จากทางช่องเนาะค่ะ ค่ะ ก็เข้าไปรับชมรับฟังเลยเนาะค่ะ ว่าคุณแม่น้ำเดือนจะให้เลขวิ่งเนาะค่ะ เงินแสนล่างอย่างเดียวตัวใดมาฝากต้อนพี่น้อง FC ก็ไปรับชมรับฟังพร้อมๆ กันเลยค่ะ เอาค่ะ ก็เข้ามารับชมรับฟังไปพร้อมๆ กันเนาะค่ะพี่น้อง ว่าคุณแม่น้ำเดือนเนาะค่ะพี่น้องให้แนวทางเนาะค่ะ เลขวิ่งเงินแสนเนาะค่ะ ของวันที่ 1 กุมภาพันธ์เนาะค่ะ มาฝากต้อนพี่น้อง FC ตัวใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หวยก็มีเข้ามีหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เป็นเรื่องธรรมดาเด้อค่ะพี่น้อง FC ค่ะ ก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ 1 เนาะค่ะ 1 กุมภาเนาะค่ะ 1 กุมภาพันธ์เนาะค่ะ 1 กุมภาพันธ์ 66 เนาะค่ะ เลขวิ่งเงินแสนเนาะค่ะ เลขวิ่งเงินแสนเนาะค่ะพี่น้อง แม่น้ำเดือนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ว่าจะเด็ดขนาดไหนเนาะค่ะพี่น้อง ก็ค่อยมาลุ้นกันเนาะค่ะพี่น้อง ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์เนาะค่ะ พี่น้องมีตัวเด็ดตัวดีอยู่ในใจอยู่แล้วก็สามารถเนาะค่ะพี่น้อง มาจับคู่กับเลขวิ่งเงินแสนที่คุณแม่น้ำเดือนให้มาเนาะค่ะ วิ่งเงินแสนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้วิ่งเงินแสนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ วิ่งเงินแสนเด้อค่ะ วิ่งเงินแสนเนาะค่ะ ล่างเนาะค่ะพี่น้อง ล่างเนาะค่ะ ให้มาเนาะค่ะพี่น้อง ให้มา ให้มา 6 กับ 7 เด้อค่ะพี่น้อง 6 กับ 7 เนาะค่ะ 6 กับ 7 เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ คุณแม่ก็ให้มาเป็นแนวทางเนาะค่ะ แอดก็เอามานำเสนอเนาะค่ะพี่น้อง ก็มีเข้ามีหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะ มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ อันนี้วิ่งสูตร 2 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ วิ่งล่าง สูตร 2 วิ่งล่างเนาะค่ะ วิ่งล่างเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้วิ่งล่างสูตร 2 เด้อค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็มีให้สองสูตรเนาะค่ะพี่น้อง สูตรเงินแสนเนาะค่ะ และสูตร 2 วิ่งล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สูตร 2 วิ่งล่างเนาะค่ะ สูตร 2 วิ่งล่างเด้อค่ะ สูตร 2 วิ่งล่างเนาะค่ะพี่น้อง ก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง มีตัวเด็ดตัวดีอยู่ในใจอยู่แล้วสามารถเนาะค่ะ เอามาจับคู่ได้เด้อค่ะ สูตร 2 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ สูตร 2 คุณแม่น้ำเดือนให้มาเนาะค่ะพี่น้อง มี 9 เนาะค่ะพี่น้อง 9 เห็นชัดบ่เนาะค่ะ มี 9 มี 0 เนาะค่ะ และมี 1 เด้อค่ะพี่น้อง อันนี้สูตร 2 เด้อค่ะพี่น้อง ก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ อันนี้สูตรวิ่งเงินแสนให้ 6 กับ 7 เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้สูตร 2 เนาะค่ะ สูตร 2 ค่ะ ก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งดีๆ เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ หรือว่ามีตัวเด็ดตัวดีอยู่ในใจอยู่แล้วก็สามารถเนาะค่ะ สามารถมาจับคู่จับวินได้เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ คุณแม่มีดับคู่ล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มีดับคู่ล่างมาให้อีกเนาะค่ะพี่น้อง ดับคู่ล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ดับคู่ล่างเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ดับคู่ล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวแอดจะเอาให้พี่น้อง FC ได้รับชมกันเนาะค่ะพี่น้อง ว่าคุณแม่น้ำเดือนให้มาตัวใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ดับคู่ล่างเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแอดเขียนเป็นสองใบเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เต็มเนาะค่ะ มันเต็มแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ดับคู่ล่างเนาะค่ะ 1 กุมภาเนาะค่ะพี่น้อง 66 เนาะค่ะ ดับคู่ล่างเนาะค่ะพี่น้อง ดับคู่ล่างเนาะค่ะพี่น้อง ของคุณแม่น้ำเดือนได้ให้เอามาฝากต้อนพี่น้อง ก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ดับคู่ล่างเด้อค่ะ ดับคู่ โอ้ ดับคู่เนาะค่ะพี่น้อง ดับคู่ล่าง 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 ดับคู่ล่างเนาะค่ะพี่น้อง มี 50 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ 50 63 และ 76 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ มี 89 92 เนาะค่ะ 05 ค่ะ ดับคู่ล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ และก็ 18 21 ค่ะ 34 และ 47 นะคะพี่น้องค่ะ และ 47 เด้อค่ะพี่น้อง ดับล่างเนาะค่ะ ดับล่าง เห็นชัดบ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เห็นชัดไหมคะ ค่ะ คงจะเห็นชัดอยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ของคุณแม่น้ำเดือนเนาะค่ะพี่น้อง ก็ได้เอามาฝากต้อนพี่น้อง FC ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ 1 กุมภาพันธ์ 2566 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวแอดจะอ่านให้ฟังเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับแนวทางเนาะค่ะ 1 กุมภาพันธ์เนาะค่ะ 66 นะคะ เลขวิ่งเงินแสนแม่น้ำเดือนเนาะค่ะพี่น้อง วิ่งเงินแสนล่างเนาะค่ะ 6 กับ 7 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ หรือจะกอดคอกันมาก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง 6 กับ 7 หรือพี่น้องมีตัวเด็ดตัวดีอยู่ในใจเนาะค่ะ ก็สามารถมาจับคู่จับวินได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ และมีสูตร 2 วิ่งล่างเนาะค่ะ 901 เนาะค่ะพี่น้อง ก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง หรือจะกอดคอกันมาก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง สำหรับเลขวิ่งเนาะค่ะ สายวิ่งสายรูดนี่อย่าพลาดเด็ดขาดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คุณแม่ก็มีเนาะค่ะ เลขดับคู่ล่างเนาะค่ะพี่น้อง 1 กุมภาพันธ์ 2566 เนาะค่ะ ดับคู่ล่างเนาะค่ะ มี 50 63 76 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ 89 92 05 เนาะค่ะ 18 21 34 47 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็เป็นคู่ดับล่างเนาะค่ะ ที่คุณแม่น้ำเดือนได้ฝากมาให้พี่น้อง FC ได้รับชมกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็เป็นเลขวิ่งเงินแสนและเลขวิ่งล่างสูตร 2 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ และก็ดับคู่ล่างเนาะค่ะพี่น้อง ที่แม่น้ำเดือนได้ฝากมาต้อน ให้ฝากต้อนพี่น้อง FC ในวันที่ 1 เนาะค่ะ กุมภาพันธ์ 2566 เนาะค่ะ พี่น้องก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ก็ขอกราบขอบพระคุณคุณแม่น้ำเดือนหลายๆ เนาะค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางมาฝากต้อนพี่น้อง FC ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 นี้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ กะหวยก็มีเข้ามีหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ ก่อนจะลงทุนก็วิเคราะห์พิจารณาเบิ่งดีๆ เนาะค่ะ มักกะจัด ขัดกะผ่านเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ คุณแม่ก็ให้มาเป็นแนวทาง แอดก็เอามานำเสนอเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ พี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาใหม่เนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เนาะค่ะ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆ ดีๆ จากทางช่องเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะ ร่ำๆ รวยๆ กันทุกคนเด้อค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ